โอ้ย เกิดเหตุจนได้ โดนเข้าให้ซะแล้วเสี่ยแสง ก็ รถดัมชนกับปิกอัพ แต่ก็มีแต่คนกันเองทั้งนั้นเลยครับทีนี้ โอ้ย สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ครับ รถกระบะกับรถดำชนกันซะแล้วพี่น้อง คันที่ เป็นคู่กรณีก็เป็นเพื่อนผมอีก นะครับ ส่วน คันที่โดนชนก็เป็นรถเสี่ยแสงครับ รถเจ้าแคป คันสีม่วงเนี่ยครับ โอ้ย จุดเกิดเหตุก็คือตรงนี้แหละครับนี่ กลางสี่แยกกลางสามแยกหน้าโรงเรียนเนี่ย นี่ครับ โอ้ย โดนจนได้ เดี๋ยว ผมเอาดินไปเทก่อน โทษเอิ้นละบ่ โอ้ ดีอยู่มันบ่บุบ มันเข่าล้อแม็ก ค่อยไป
มันคาล้อแม็ก
ล้อแม็กไปกัดได้อยู่
ล้อแม็กมันโพสหลายเด้มันเลยกัน
รอดตายไป
ซ้ำเป็นกันซนเลย
แต่ว่ามันเข่าพี่เห็นบ่
ซื้อล้อพอดี
นี่มันถือพี่
เหลือน้อยเดียว
แต่มันบ่บุบมันไข่แต่ว่ามันมียาง
คันคอยแตะเจ้าแตะมันก็สิพอดีนะพี่
บังฝุ่นไง
บ่ได้ไปต่างคนต่างแตะบ่ได้ผู้นึงแตะผู้นึงต้องไปมันต้องสิบ่ถือกัน
บ่ได้แตะเลยเมื่อกี้เห็นนะหากออกมาเลย
ไข่อยู่หากว่า
นึกว่า ปกติซ้ำเจ้าโค้งมาแล้วก็แหนมตีเลี้ยวมาแต่ซ่า
บ่ได้แตะเบรกคือกัน
มัน
นึกว่า เดี๋ยวว่าเอาปักออกมาจะใส่งงเลย
เอาล่องเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นมุมอับเลย
ดังปัก งงเลยมาจะใส่วะ
นี่มันมีต้นหญ้าคอมมิวนิสต์บังมันบ่เห็น
ที่แรก ก่อนจะตีไฟเลี้ยวก็แหนมซ้ายมาแล้วตีไฟเลี้ยวมักสิแหนมขวาบัดพอมาแหนมขวาปุ๊บดังปักคนนึงเอาอีหยังวะงงเลย
ให้ละบังฝุ่นนี่ใช่ล่ะ
ทั้งพุ่นทั้งพุ่น
<laughs> บังฝุ่นขาด ไป
กันส้นบอดเท่าได้ตาเตะ
โอ้ตาบ่แพงดอกฮีโน่ตัวนี้
บ่ ข้อน้ำโอ้
ฮีโน่ตัวนี้ไฟหนาบ่แพงปานใด
ตรงอย่าง ใครว่าเป็นตาเผ็ด
ฝุ่น
มันขอมันนั่นสิให้มันตาเผ็ดตัวนั้นมันไอ้มันงับมันถือตัวนี้บ่วะ
บังฝุ่น ตัวนี้บ่เป็นหยังนี่
ที่จังไหนก็คือทำกันไหม ที่ออกมาจากโค้งแล้วขี่ทั้งตรง
เฮา
ที่จะซ่าก็เลี้ยวจะซ่าธรรมดา
บ่เป็นหยังกิ๊บมันแตกซื่อตัวนี้
แต่ว่าเราบ่ได้แตะเบรกเราขี่ทั้งตรงมา มองดีเด้มันหยาหก
ว่า เฮาแล้วผิดเพราะว่าเฮาออกมาจากทางอับเขาเจ้ามาทางตรง
แต่ว่าเราขี่ไว้ทีละ
นี่มันต้องระวังผมถึงระวังหม้องนี้
เรา บ่แตะเบรกเราแตะเบรกก็จิ เราแค่หักลมซื้อแล้วมันบ่แตะเบรก
เออ ตกสะเพอคือกันนะไปกันเลย พวกนี้มันเป็นหยังกิ๊บมันมีขายโตบ่กี่บาท โตละ 3 บาท 3 บาทหรือ 15 บาทนี่แหละ จำบ่ได้
จังได๋บัดนี้
ฮะ เอิ้นประกันเด้อ ประกันมาเด้อ ประกันเขาก็มาถ่ายรูป
ง่ายบ่ล่ะ
ก็แล่นดินไปก่อน
จังได๋
แล่นดินเพราะว่าพ่อเดชเพิ่นถ่าประกันอยู่แล้ว ประกันมาเฮาก็จั่งจอด ไปจอดอยู่เฮือนเจ้าก็ได้ จอดเล่นอยู่เฮือนเจ้า อันให้เพิ่นถ่าอยู่เฮือนก็ได้
หมายถึงว่าให้ข้อยแล่นดินไปแล้ว
เออ ก็แล่นดินไปก่อน ประกันมาเฮาก็จั่งนี่
จั่งคุยกับเขาหรอก
แม่น
แล้วว่าเราเป็นประกันชั้น 3 แล้ววะ
ชั้น 3 ชั้น 3 ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่า เพราะชั้น 3 เพิ่นเป็นฝ่ายถืก ตัวนี้น็อตขาด น็อตขาด
ว่าแล้วก็ขี่แฮงโพด
โอ้ย เพิ่นนี่ขับรถเร็วเท่าใด นี่มันกอเข้านี่ตินี่
ยังว่าแล้วบ่แตะเบรกเลยว่างั้น เว้ย หักหลบหน่อยเดียว
ไว้ ลองเบิ่งแล้ว ถ้าลวงๆ มา
บ่แยกนี่แทนที่ผ่อน
<laughs>
คันผ่อนมันก็บ่ต่ำปานใด บ่ฮู้แล้วแยกนี่มันมีแยก เที่ยวประจำคนแถวนี้ก็น่าจะฮู้นะว่าแยก
ไว้ ผมนี่ระวังคือหยังกับทางแยก ไปเทดินก่อน บัดนี้ไปของไผอีก
เขาเคยประกัน เขาประกันชั้น 3
เอาบังฝุ่นพุ่นเมื่อนั้น
ก็อยู่
โอ้ ไผวะ เว้ย หมดเวลาซื้อแล้วเด้นี่ ตาย <laughs> หมดเวลาซื้อแล้ว เลข ห้วย ใกล้เคียง
เลขอั้นบ่วะ
หืม ห้วย ลองถามน้าตอนเบิ่งแหม หาน้าตอนซื้อได้ไหม
บ่าย 2
เออ ลองถามน้าตอนเบิ่งนี่ล่ะ
จังใดอำ
ฮะ
ให้เราไปจอดถ่ายเฮือนข่อยบ่
เออ ไปจอดเล่นถ่ายอยู่เฮือนก็ได้
ถ่ายนี่ก็ได้
คันว่าไปจอดหน้าเฮือนแล้ว มันมีอันแค่นั่งอยู่หั่น แค่นั่งเล่นอยู่หน้าเฮือนเพิ่นนี่ ไปลงไส ลงในวัดบ่บัดนี้
ซั่นก็แอบ หาหม่องแอบ
เออ ก็แล่นดิน เจ้าก็แล่นไปก่อน เขามาก็จั่งมาถ่ายรูป
จั่งโบกเด้อซั่นเด้อ
เออ จั่งมาถ่ายรูปถ่ายหยัง เออ มีแต่คนกันเองวานนี้ตาย <laughs> หมู่นี้ก็สิไปสูบปลา
แล่น
ไปไส นาทงพุ้นบ่
นาดง
บ้านนาดง
เออ เขาสิมาลง เอาสาโครงการลงมาให้
โอ้
ก็เลยว่าสิสูบปลาออก มันเป็นหนองน้อยๆ นะ
ไผอยู่หั่นบัดนี้
เอื้อยครับ
เออ ให้เพิ่นอยู่ถ่าจะเข้า เออ บ่โดนดอก ใครอยู่อย่างบ่เป็นหยัง หยังอัน
มาอย่างไหนคือได้
โอ้ มันก็ถ้าเป็น มันเพราะว่ารถใหญ่มันสิแนมบ่เห็นอยู่แล้ว ถ้าเฮาตีโค้งจักหน่อยปุ๊บมันสิแนมเห็น
ตีโค้งธรรมดา ขี่ก็
ดี ดีอยู่มันบ่ถืกหลาย
ขี่สองมื้อเลย
บ่หยังเอิ้นประกันมา คันนี้ประกันคุ้มเอา เฮาก็จังว่านะ โอ้ย
เอาขี่มาทางตรง
พ่อนึกว่าบ่มานำหมู่ โอ้ ไปนำที่สัตว์ อ่ะ เดี๋ยวแล่นดินก่อน จังมานี่กันก็ได้ บ่เป็นหยัง เออ
บัดมาเห็นหม่องอยู่สามแยก มันก็เบรกบ่ทันเดียว
อ่ะ กะคุยกันได้นะครับ เพราะว่ามีแต่หมู่แต่พวกกันนะ แฟนของเสี่ยแสงนี่ก็เป็นหมู่กันครับ แฟนของคุณเดชเพิ่นครับ เพิ่นเป็นหมู่รุ่นเดียวกันนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันก็จักสิว่าจังใดเนาะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเส้นทางทุกวินาที ก็คือก็แค่เฮาระวังกันเอานะครับ พยายามส่องหน้าส่องหลังเบิ่ง เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานั่น ก็ได้ลงในเพจใน เขาเรียกว่าหยังนะ อ๋อ พวกลงเฟซลงหยังกันเต็มเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอเดชนะครับ ทีมงาน ส.แสงทองนะครับ รถคัน 210 นะ คัน 210 ของป๋าจอยนะครับ ก็ถืกรถเก๋งมาชนเอา รถเก๋งนี่มุ่นหมดเลยนะพี่น้อง แต่ก็ยังไคอยู่ ก็บ่ถึง หรือว่าเสียชีวิตก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าผมก็บ่ได้อันนี้ พอดีเพิ่นก็ลงเฟซลงหยัง ทีแรกก็แปลกใจอยู่ว่ารถผู้ใดคือคุ้นๆ ตา ที่ไหนได้ โอ้ เป็นรถทีมงานป๋าจอยครับ รถป๋าจอย รถ ส.แสงทอง ลงหม่องใดเนาะบัดนี้ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็ระมัดระวังกันครับ ข่าวๆ เรื่องอุบัติเหตุของรถดินนี่หลายแฮงช่วงนี้นะครับ มื้อนั้นพี่วุฒิก็ลงว่าหลับในโตนสะพาน ล้อโค้งล้อขาดออก โอ้ย สารพัด เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ